สองแก้วที่สามเนี่ยเมล็ดถั่วมันต่างกันยังไงนะอ่าหยิบขึ้นมาดูเลยหยิบขึ้นมาดู เห็นไหมแก้วที่หนึ่งมันจะเหี่ยวใช่ไหม อ่าแก้วที่สองเป็นไงลูกเม็ดถั่วของแก้วที่สองเป็นไงเป็นไงลูก อ่าอ้วนเหรออ้วนแล้วมีรากไหม มีแล้วแก้วแก้วที่สามในถั่วเป็นไงลูก เออมันผอมเพราะว่าเราไว้ในที่ที่ไม่มี อ่าไม่มีแสงมันเลยผอมนะคะ อ่าตอนนี้นักเรียนหยิบไปแล้วไปวาดนะคะหยิบไปแล้วไปวาดรูป นักเรียนหยิบไปแล้วไปวาดรูปหยิบเม็ดถั่วไปแล้วไปวาดรูป อ่าไปนั่งที่ ไปนั่งที่ อ่าดูที่นักเรียนต้องวาดให้ครบ นักเรียนต้องวาดให้ครบจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้านะ นักเรียนต้องวาดให้ครบจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ นักเรียนต้องวาดให้ครบจากวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า นะแล้วในแต่ละแก้วเนี่ยเราภาพที่ออกมามันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่าดูดิ อ่า ไหนครูดูดิ อ่า นี่วาด วาดจากวันที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอ่าเก่งมาก ของเธอวัน ของแก้วที่สองเป็นไงลูกแก้วที่สอง
โต
โตแล้วเมล็ดมันเป็นไงลูก
ใหญ่
รากรากเป็นไง
ยาว
เมล็ดใหญ่รากรากเป็นไงนะ ตอบพร้อมกันนี่รากเป็นไงลูก
ยาว
ยาวแล้วเป็นไงด้วย อ้วน ใช่ไหม
ระบายสี
แต่แก้วแก้วที่สามนี่ก็ยาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นไง ผอมเพราะมันไม่มี ไม่มีแสงแล้วมันยาวไปไหนแล้วมันยาวไปไหน
ยาว
อ๋อยาวไปหาแสงโอ้เก่งมากแล้วแก้วที่สี่มันทำไมเหี่ยวอย่างนั้นล่ะ
ไม่ลดเลยนะ
ทำไมรถแก้วที่สี่รถเออ แก้วที่สี่มันอยู่ที่ไหนลูก
ดูในตู้เย็น
อ๋อแล้วมันมันที่มันผอมลงเหี่ยวลงเพราะอะไรอ่ะ
เพราะมัน
อ๋อเพราะในตู้เย็นเป็นไงล่ะ
เย็น
มันเป็นอุณหภูมิที่
ไม่
ไม่เออไม่เหมาะที่จะเจริญ
เติบโต
โอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อย ขอบคุณค่ะ
ครับแบบนี้ได้ไหมครับ
ดีไหมงี้กิจกรรม เอาวาดให้ดีวาดดีๆ